สวัสดีค่ะ จอยค่ะ กลับมาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะ จอยมีสุดหล่อคันนี้เลย มารีวิวให้ดูนะคะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ มาเดินเข้ามาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สีสวยมากเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านเลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Cab ค่ะ Cab XLT Gear Auto นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 794,000 บาทเองค่ะ ได้รถแคปนะคะหล่อๆไปใช้งานแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจอยจะพามารีวิวชุดแต่งแต่ละชิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆเลยเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีรถเอยนะคะล้อเอยโห เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าคันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้าง มาเริ่มจากที่ตัวด้านหน้ากันเลยค่ะ นี่ตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยติดตั้งเป็นชุดแต่ง F150 แบบตัว original นะคะ เข้าไปแบบนี้เลยเนาะ ตัว F150 นะคะ ก็อย่างที่จอยบอกนะว่ามันจะมีหลายรุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น original นะคะ ก็คือจะเป็นไฟตัว C แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่จะเห็นกันบ่อยๆนะ ก็จะเป็น F150 Spider ค่ะ ซึ่งตัว Spider เนี่ยตัวไฟเนี่ยเขาก็จะเรียวเล็กกว่านี้นะคะ แต่เรามาดูตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้ก็คือหล่อสุดๆเลยนะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้า FORD แบบนี้ค่ะ ทำเป็นสีดำทั้งคันเลย เห็นไหมคะว่ารถคันนี้จะออกมาแนวสไตล์แบบว่าดำๆหล่อๆดุๆนะ นี่เพิ่มเติมนะคะ ติดตั้งเป็นตัวไฟหน้า Mustang ค่ะ แบบนี้เลยครบเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว 3 ขีดนะคะ Mustang ไฟ Daylight นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะ แล้วก็มีวงแหวนค่ะ แล้วที่สำคัญด้านในนี้ค่ะ เป็น Devil Eye ค่ะ Red Eye นะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงค่ะ ครบเซตหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านล่างนะคะ คอนเซปต์เขาดุจริงๆนะคะ ก็เลยติดตั้งให้เป็นสีดำล้วนทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ เท่อะแค่ดูด้านหน้าก็เท่ขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจอยพามาดูในส่วนของตัวสีนะ เพราะปกติอะสีรถฟอร์ดนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบเงาๆเลยนะ แต่ว่าคันนี้นะคะ พิเศษไปกว่านั้นก็คือทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยค่ะ ด้วยการ wrap สติกเกอร์นั่นเอง เป็นการ wrap สติกเกอร์แบบอย่างดีนะคะ การใช้งานเนี่ยก็คือคงทนแล้วก็ ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ การดูแลรักษาก็ปกติเลยค่ะ จอดในร่มอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือตามการใช้งานของเราได้เลย เฉดสีนะคะ มีให้เลือกแบบเยอะมากๆเลยนะ แต่คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างรถนะคะ ติดตั้งเป็นคิ้วล้อนะคะ ที่มากับตัว Set F150 เลยนะ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ แต่ว่าไม่มีหมุดนะคะ ยกสูงเพิ่มขึ้นด้วย พร้อมกับเปลี่ยนโช้คค่ะ เปลี่ยนโช้คใหม่เลย เป็นโช้คของ Profender นะคะ แล้วก็ปีกนกก็คงเป็นของ Profender เช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ใส่เป็นลูกหมากกันโคลงไปด้วยค่ะ ส่วนตัวสปริงเนี่ยเราใช้ยังคงเป็นสปริงเดิมอยู่นะคะ เพราะยังใช้งานได้ดีอยู่ค่ะ มาดูลายล้อกัน ลายล้อแบบ limited มากๆนะคะ บอกเลยนะว่าล้อนี้นะคะ เป็นล้อ Cosmic Devil ค่ะ เห็นไหมว่าตัวขอบเขานะคะ เป็นสีแดงแบบสวยมากนะ แล้วก็ limited มากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องสั่งด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะ แจ้งจอยได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องทำการสั่งล่วงหน้าด้วยค่ะ ตัวแม็กนะคะ เป็นขอบ 20 ค่ะ Offset -44 นี่ดูจากมือจอยนะคะ จะมีความหุบลึกเข้าไป-24 ค่ะ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยเป็นลายใบพัดเป็นก้านๆนะคะ ก็มีขีบสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี่ Cosmic Devil เห็นไหมคะ เป็นดอกยาง mud terrain นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ดูด้านข้างเราดุเนาะ ดูด้านหน้าก็ดุนะคะ ด้านข้างก็ดุพอมาเจอล้อแม็กแบบโอ้โห สวยสะดุดตามากๆ ใส่เซ็ตครอบดำนะคะ ก็คือจะเป็นตัว แก้มข้างตัวนี้นะคะ เพราะปกติเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็ครอบให้เป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวกระจกข้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็ครอบเข้าไปเป็นตัวใหม่นะคะ เพิ่มให้มันมีไฟ เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยจะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะ แต่ว่าตัวด้านล่างค่ะ ก็จะมีอีกอันนึงนะ ถ้าเวลาที่เราปิดไฟกระพริบนะคะ ก็จะเป็นไฟสีขาวอยู่ด้านล่างนี้เลย แล้วก็เพิ่มเติมค่ะ จะมีที่ส่องเท้าอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม เห็นไฟไหม สวยไหมคะ ดูดีเลยนะคะ พอแต่งออกมาแบบนี้แล้วนะ ด้านบนค่ะ ก็ติดตั้งเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็เป็นตัวราวหลังคาค่ะ ซึ่งเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าเซ็ตดำทั้งหมดเลยค่ะ เรามาดูด้านหลังกัน ตัวด้านหลังค่ะ ติดตั้งนะคะ เป็นไฟ LED แบบนี้ค่ะ ไฟทอรัสนะคะ ปีกผีเสื้อ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านท้ายค่ะ ติดตั้งนะคะ กันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นของ GDD นะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะมีไฟถอยแบบนี้ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เมื่อเวลาที่เราถอยหลังนะคะ ตัวไฟเนี่ยก็จะส่องสว่างออกมา เพื่อการใช้งานที่ดีขึ้นนะคะสำหรับการถอยหลังของเรานั่นเอง และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขาก็ยังมีตัวนี้ด้วยค่ะ ที่เอาไว้สำหรับใส่หัวลากจูงอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่ชอบในการที่จะเอารถไปลากนะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมจุดนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจอยพามาดูในส่วนของตัวด้านในรถกันบ้างนะคะ ว่าตัว XLT Cab เนี่ยด้านในจะเป็นแบบไหนนะคะ เหมือน 4 ประตูที่เราดูกันบ่อยๆไหมไปชมกัน เปิดเข้ามาเลยนะคะ เดินเข้ามาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าประตูนะคะจะมีความกว้างใหญ่มากเลยค่ะ เรียกได้ว่า 180 องศาเลยนะคะสำหรับประตูของ Ford นะ การเปิดปิดใช้งานก็ง่ายด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แบบนี้เลย สามารถควบคุมเครื่องเสียงด้วยพวงมาลัยนะคะ ทุกๆอย่างจากพวงมาลัยของเราเลยนะ ตัวนี้ก็ยังมีไฟออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้เหมือนตัว 4 ประตูเลยค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เนี่ยติดตั้งเป็นจอ Android แบบนี้เลย นี่สามารถใช้งานได้นะคะ ด้วยระบบสัมผัสแบบนี้ เชื่อมต่อดูหนังฟังเพลงทุกอย่างนะคะ ก็จบได้ที่จอของเราเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์นะคะ ปรับต่างๆเนาะก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ออโต้ค่ะ เหมือนตัว 4 ประตูเลย และที่สำคัญนะคะ เขามีเกียร์ S ด้วยเหมือนกันเลยกับ 4 ประตูนะคะ เราสามารถ change เกียร์ได้ด้วยนะคะ ตามรอบการขับขี่ของเราค่ะ ตัวในเบาะของตัว cab นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะคะ จะแตกต่างกับตัว 4 ประตูเล็กน้อยนะคะ แค่ตรงนี้นี่เองนี่ด้านหลังค่ะก็จะเป็นตัวเบาะ cab นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วก็สามารถนั่งได้หรือว่าเก็บสัมภาระได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวนะคะ เต็มๆกับรถคันนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบในรถสีดำด้านแบบนี้ หรือว่าต้องการเป็นสีอื่นๆนะคะ ก็สามารถแจ้งจอยได้เลยนะ โทรมาหาจอยเลยนะคะ ที่เบอร์ 0988166993 ค่ะ จอยจะเนรมิตรถพี่ๆนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ